สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกเช่นเคย และวันนี้บุ๋มก็มีอุปกรณ์ gaming นะคะจากทาง Nubwo จะมาทำการรีวิวทุกคนดูกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองจัดใส่โต๊ะคอมของเราดูนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยประกอบออกมาแล้วจะเป็นหน้าตายังไงอ่าอย่างแรกเลยนะคะทุกคนก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นหูฟัง Nubwo เอ็กซ์ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งแน่นอนบุ๋มเคยทำรีวิวคลิปสั้นไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเสียงดีมาก และที่สำคัญตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะคะ มี เอ เอ็น ซี Mode นะคะ หรือว่าโหมดตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วยอ่าและชิ้นต่อไปนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้ นี่เป็นเมาส์ Ergonomic ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Nubwo เอ็น เอ็ม ดี ศูนย์เก้า นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเมาส์ทรง Ergonomic นะคะ หรือว่าทรงเพื่อสุขภาพนั่นเองนะ ก็จะเหมาะสำหรับสายออฟฟิศนะคะ หรือว่าใครที่ใช้คอมไปนานๆนะคะ ข้อดีก็คือมันจะลดอาการปวดมือได้นั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือจะเป็นตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือ เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก นะ ซึ่งจริงๆบุ๋มเคยรีวิวไปแล้วนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็เป็นคีย์บอร์ด gaming ราคาประหยัดตัวหนึ่งที่สามารถ hot swap ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีที่วางมือแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ย ก็จะลดอาการปวดเวลาพิมพ์ได้นั่นเอง อ่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะทุกคน ซึ่งบุ๋มก็อาจจะไม่ได้รีวิวในส่วนของคีย์บอร์ดละเอียดมากนักนะคะในคลิปนี้ เพราะว่าเรารีวิวไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้เนาะ นี่นะคะสำหรับตัว Nubwo เอ็กซ์ แปดศูนย์หก เนาะ จุดเด่นหลักๆนะคะ อย่างแรกก็คือมี keycap แถมมาให้เปลี่ยน แล้วก็สามารถ hot swap ได้ที่ สาม pin และที่สำคัญนี่นะคะทุกคนมีที่วางข้อมืออย่างที่บอกไป อ่ะ ส่วนโหมดการเชื่อมต่อเนี่ย ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อแบบมีสายนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงสวิตช์นิดนึงแล้วกัน อ่า นี่จะเป็น Red Switch นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราข้ามคีย์บอร์ดไปก่อนแล้วกันนะ บุ๋มจะขอพามาดูหูฟังกันเลยดีกว่า เพราะว่าเรายังไม่เคยรีวิวคลิปยาวเนาะ โอเค นี่ค่ะทุกคน ของที่อยู่ในกล่องก็จะมีเป็นตัวหูฟังของเราตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยน้องสามารถบิดพับแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งเวลาเก็บวางใส่คออะไรเงี้ย มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ บอกเลยว่าโคตรเท่นะคะ และที่สำคัญเขายังสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ บุ๋มจะพับให้ดู นี่พับง่ายๆเลย ก็เอาใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ไม่เกะกะแน่นอนนะคะทุกคน easy พับได้นะคะ โอเค และของที่ให้มาภายในกล่องเนี่ย ก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็จะมี ใบการันตีนะคะ หรือว่าใบรับประกันนะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ Nubwo กับสายชาร์จนั่นเองนะคะ นี่ก็คือของที่ให้มาภายในกล่อง เดี๋ยวจะให้ดูดีไซน์หน้าตาของเขานะคะ ทุกคนนี่เลยโอ้เอาจริงๆนะ ดูดีนะเนี่ย เหมาะสำหรับสาย gaming หรือว่าใครจะเอาไปไว้ใส่ออกกำลังกาย บุ๋มว่าน่าจะเหมาะนะ ดูดิ หรือว่าจะไว้ไว้แบบไปฟังเพลงไว้ดูหนังอะไรเงี้ย เหมาะมากนะคะทุกคน แล้วดูข้างบนเป็นแบบนี้ และตรงเนี้ยก็คือเขาก็เป็นบุ โฟมนุ่มๆแบบนี้มาให้เลยนะคะทุกคนอ่ะเป็นหนังด้วยนะตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ คือตรงนี้ก็ไม่ได้ดูแคบนะ ก็ใครที่กลัวว่าเอ้ยฉันหูใหญ่ใส่เข้าไปแล้วจะบีบหู ไม่บีบแน่นอน ที่สำคัญเขามีปรับระดับได้แบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นกังวลว่าอุ้ยหัวใหญ่แล้วใส่แล้วมันจะบีบหัวไหม ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะนี่อ่าสามารถปรับได้ ส่วนในส่วนของปุ่มนะคะ ทุกคนก็จะมีตรงนี้ ในส่วนของการควบคุมที่อยู่ตรงหูฟังเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเอ่อ พวกเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมดนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนโหมดใช่ไหม อันนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียง และปุ่มนี้ก็จะเป็นเปิดปิด ยังไม่พอค่ะ เขายังมี เอ เอ็น ซี โหมดด้วย เป็นโหมดที่ดีมากสำหรับใครที่แบบอยากใช้ในโหมดการตัดเสียงรบกวนนะคะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ มีโหมดให้ใช้งาน สาม โหมดด้วยกัน มีโหมดเกม Music แล้วก็สปอร์ตนั่นเองก็สามารถเลือกใช้งานตามความเหมาะสมที่เราต้องการได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงให้ทุกคนฟังกันนะคะว่าแต่ละโหมดเนี่ยเสียงที่ได้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเชื่อมบลูทูธเลยแล้วกันนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องเปิดขึ้นมาก่อนปึ๊บแบบนี้ อ่ะแล้วก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์ของเราให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยตรงนี้ก็จะขึ้น Nubwo เอ็กซ์ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็เชื่อมต่อให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองกันที่โหมดแรกกันเลยแล้วกันนะคะทุกคนก็จะเป็นโหมด Music นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปฟังโหมดต่อไปกันค่ะ
Game mode.
โอเค ต่อไปเป็นเกมโหมดนะคะ
Sport mode.
โอเค เมื่อกี้เราก็ให้ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นโหมด เอ เอ็น ซี นะ เดี๋ยวบุ๋มจะลองเปิด เอ เอ็น ซี โหมดนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไง
A N C on. Music
นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวนี้ยังมีโหมด Transparent ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งก็จะเป็นโหมดที่จะรับเสียงด้านนอกเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่ายังคงมีอรรถรสในการฟังเหมือนเดิม อ่ะ ในบุ๋มจะลองเปิดให้ฟังนิดนึงแล้วกัน
Transparency. Game mode. Sport mode.
โอเค เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ของแต่ละโหมดเนาะ ซึ่งบุ๋มลืมบอกวิธีการเปลี่ยนโหมดนิดนึงก็คือ เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดเนี่ย ก็คือเราจะกดปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มหยุดเพลง แต่ว่าให้เรากดดับเบิลคลิกสองครั้งนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดต่อไปนั่นเองนะ และก็สำหรับปุ่มที่เอาไว้เปลี่ยนพวก เอ เอ็น ซี พวก เอ่อ Transparent เนี่ย ก็คือปุ่ม เอ เอ็น ซี ปุ่มเดียวนี้เลยนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนใช้ตามความชอบของเราได้เลยนะโอเค อ๋อ แล้วก็บุ๋มลืมบอกไปนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยเขามี Hi-Res Audio ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นระบบเสียงที่ให้มิติการฟังเนี่ยดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ ไดรเวอร์หูฟังเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง สี่สิบ มิลลิเมตรเลยนะคะ ทำให้เวลาฟังเนี่ยมันได้อรรถรสแล้วก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆกันเองนะ โอเค ก็หลักๆนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับหูฟังตัวนี้นะคะ ซึ่งบุ๋มบอกเลยว่าเวลาเราแบบใส่แล้วก็พักไว้ที่คออย่างเงี้ยมันเท่นะทุกคนนะ มันเหมือนแบบหูฟังที่แบบว่าดูแพงๆเลยล่ะ <laughs> เออ ดีไซน์มันดูแบบเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเลยแหละทุกคน โอเค และอย่างต่อไปเนี่ยทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ Mouse Ergonomic เนาะ ซึ่งเมาส์ตัวนี้ก็คือรุ่น เอ็ม ดี ศูนย์ เก้า นั่นเองนะคะ นี่บุ๋มยังไม่ได้ลองใช้งานนะคะทุกคน แล้วก็จะมาลองใช้งานกันตอนนี้เลย มา นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเมาส์ตัวนี้นะคะทุกคน อุ้ย ก็โอเคอยู่นะ น้ำหนักเนี่ยถือว่าเบามากๆเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญตัวนี้ออกแบบมาเป็นแบบตามหลัก ergonomic นะคะ ซึ่งเวลาที่เราวางแขนเนี่ย เวลาใช้งานเนี่ย มันก็จะไม่ปวดมือเหมือนกับเมาส์ปกติ ซึ่งถ้าหากเทียบกันนะคะทุกคนกับเมาส์ปกติ นี่เมาส์ปกติเนี่ยเราจะต้องวางมือแบบนี้ เห็นไหม เราจะต้องวางมือที่แบบเป็นในแนวตั้งอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน คว่ำแขนลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งใช้ไปนานๆเนี่ยเราจะรู้สึกปวดอุ้งมืออย่างแน่นอน แต่ว่าตัวนี้นะคะ เขาเป็น ergonomic แบบนี้ ซึ่งมันก็จะเข้ากับหลักสรีรศาสตร์ของเรามากยิ่งขึ้น หรือว่าเข้ากับร่างกายของเรามากขึ้นนะคะ เวลาเราสะบัดเมาส์เนี่ย มันก็จะลดอาการปวดข้อมือตรงนี้ได้ดีเลยนะคะทุกคน อืม และเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจุดเด่นของเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไร อย่างแรกเลยนะคะทุกคน สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ นี่ เขามี ยู เอส บี dongle นะคะ สำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานแบบกับโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้นะ เออ สะดวกสบายนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้สามารถเสียบชาร์จไฟที่ตรงนี้ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะคะ อยู่ที่ แปดร้อย มิลลิแอมป์นั่นเอง ก็สามารถชาร์จไปเล่นไปได้ด้วยนะคะ อ่า และปุ่มทั้งหมดบนนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกัน ก็จะมีพวก backward forward นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มกด สอง อัน อ่ะ แล้วก็จะมีปุ่มเปลี่ยน ดี พี ไอ นะคะ แล้วก็ scroll เมาส์ตรงกลางนั่นเอง อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ นอกจากนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานแบบบลูทูธได้ด้วยนะคะทุกคน ก็จะสังเกตจากตรงนี้ได้ มันจะมีสัญลักษณ์บอกแบบนี้อยู่นะคะ ว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไร จะมี ยู เอส บี สองจุดสี่ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมบลูทูธได้อีก สอง เครื่องเลยนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเปิดดูดีกว่าทุกคน นี่ เปิดเรียบร้อย เปิดปุ๊บเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีไฟนะ เขามีไฟด้วยทุกคน นี่ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้หายไปละ นี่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  ซึ่งตอนนี้จะเห็นไฟกระพริบนะคะ มันพยายามเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี สองจุดสี่ อยู่นะ แล้วก็ถ้าหากเราต้องการจะเปลี่ยนโหมดเนี่ย แล้วก็กดที่ปุ่มนี้ ปึ้ง ก็จะเป็นโหมดบลูทูธเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆ นี่ปุ่มแดงๆเล็กๆ ชอบโหมดไหนก็สามารถเปลี่ยนใช้งานได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น ยู เอส บี สองจุดสี่ แล้วกัน เพราะว่าเชื่อมกับคอมนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าบุ๋มเชื่อมต่อ เดี๋ยวเพิ่งนะ นี่ไง ใช้งานได้แล้ว เชื่อมไวมากทุกคน โอเค อ่ะ นี่ เชื่อมเสร็จแล้วง่ายมากนะคะ และก็ในโหมดไฟ อาร์ จี บี เนี่ย รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด สิบเอ็ด แบบด้วยกันนะคะ ทุกคน วิธีการเปลี่ยนเนี่ย เขาให้เรากด อ่า forward นะคะ กับปุ่ม scroll mouse ตรงนี้ อ่า กดอย่างนี้นะคะ ทุกคน เห็นไหมว่า เราก็จะเปลี่ยนสีละ ไม่รู้ทุกคนมองเห็นไหมนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ นี่เห็นไหมทุกคน อุ้ย เปลี่ยนสีได้นะคะ easy มาก เลือกสีได้ตามใจชอบเลย ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด โหมดให้เล่นกันนะคะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนแรกผมไม่คิดนะว่าเมาส์ ergonomic เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยเขามีไฟอ่ะเขาใส่ใจเนาะ สามารถแบบเป็น ergonomic ก็ได้ เป็นแบบ gaming นิดๆก็ได้นะคะ โอเค แล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการลองจัดเซตเข้ากับคอมของเรากันดีกว่าค่ะทุกคนว่าเมื่อทั้งสามอย่างนี้อยู่รวมกันแล้วจะเป็นหน้าตายังไง
และนี่ก็จะเป็นเซตเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็หูฟังจากทาง Nubwo ที่ได้ทำการจัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่เลย อยู่บนโต๊ะคอมของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าทุกตัวเนี่ยสีเข้ากันมากนะคะ เป็นโทนสีดำตัดกับโต๊ะสีขาวเนี่ยบุ๋มว่าสวยสุดๆไปเลย
โอเคค่ะทุกคนและต่อไปบุ๋มจะพาทุกคนมาดูกันในซอฟต์แวร์ของตัวคีย์บอร์ดกันนิดนึงแล้วกันนะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยมีซอฟต์แวร์ด้วยอ่ะซึ่งบุ๋มก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทำการ connect device ไปเลย นี่เป็นไง ภายในซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยก็จะมีให้ปรับปุ่มต่างๆได้นะคะ หรือว่าจะเป็นปรับแสงไฟโหมดต่างๆนะคะ มีให้เลือกตรงนี้หมดเลยนะคะว่าอะไรเป็นยังไงบ้างก็มาลองเล่นที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ และบางโหมดเนี่ยเรายังสามารถปรับสีไฟได้ด้วยนะคะ อยากให้ดู นี่เห็นปะไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่านะ ถ้าสมมติบุ๋มเลือก แต่ว่าอันนี้มันเป็นโหมดแบบกดๆไง มันถึงจะขึ้นสีไฟ แต่ว่าถ้าหากเป็นพวกโหมดอื่นที่เปลี่ยนสีได้อีกเพิ่งนะ นี่จริงๆเราสามารถ custom แต่ละปุ่มแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมอย่างเช่นบุ๋มอยากให้พวกนี้เป็นสีน้ำเงิน อ่ะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ปุ่มนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่า เห็นปะเปลี่ยนแล้ว หรือว่าต้องการเป็นสีเขียว บริเวณนี้เป็นสีเขียวก็เลือกไปค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหมในคีย์บอร์ดก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลย เราสามารถมาเลือกได้นะคะ ตามที่เราชอบ ซึ่งส่วนตัวแล้วบุ๋มก็จะชอบที่มันเป็น color loop ให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ยังสามารถปรับพวกความเร็ว พวก speed ต่างๆ ได้นะคะ นอกจากนั้นตรงนี้ยังสามารถปรับ macro ได้ด้วยสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมนะคะ แล้วก็แล้วต้องการปรับ macro ในคีย์บอร์ดเนี่ย สามารถทำได้นะคะ อันนี้บุ๋มชอบมาก แล้วก็จะมีในส่วนของ setting ที่เราสามารถ restore ได้ อย่างเช่นแบบเรา set macro ไว้แบบมั่วเกินนะคะอะไรอย่างนี้ก็เซตกลับไปเป็น default ได้นะคะ แล้วก็นี่แหละ ซึ่งอันเนี้ยที่สำคัญก็คือ ถ้าหากเรา set macro ใช่ปะ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดนะคะทุกคน หรือว่าปุ่ม save ให้ด้วยนะ เผื่อว่าถ้าหากเราไปใช้เครื่องอื่นอะไรอย่างนี้ เราต้องการจะเอา set macro ของเราไปด้วย ก็สามารถเอาไปด้วยได้นะคะ อ่ะ ลองปรับเป็น เอ็ม ศูนย์ ดูนะคะ นี่บุ๋มลองปรับมั่วๆนะ จะเอา macro ไปใส่ตรงข้างๆ backspace ตรงนี้นะคะ ซึ่งบุ๋มเซตเป็น macro คลิกนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง มาลองดูกัน อ่ะ เห็นไหม นี่ค่ะทุกคน แบบ easy <laughs> ซึ่งมันสามารถไป adapt ได้อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะทุกคน แต่ก็นั่นแหละ บุ๋มก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมไหนให้ดูนะคะ ก็เลยลองเป็น Minecraft แบบคลิกให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม ได้ เจ๋งนะคะ โอเค ประมาณนี้เลย และต่อไปในส่วนของเมาส์นะคะทุกคน อย่างที่บอกพอมันเป็น ergonomic เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เวลาที่เราใช้งาน คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมาก บุ๋มบอกเลย นี่เห็นไหม คือง่ายมากนะคะ ถ้าหากเทียบกับเมาส์ทั่วไป ถ้าเป็นเมาส์ทั่วไปใช่ปะ เราจะต้องเป็นอย่างนี้ เนี่ย มือเรามันจะต้องเอ่อคว่ำลงไปอย่างนี้นะคะ ซึ่งใช้ไปนานๆเนี่ย จะมีอาการปวดข้อมือได้นะคะ หรือว่าอาจจะเจ็บตรง ตรงเนี้ย บริเวณอุ้งมือตรงนี้ได้ แต่ถ้าหากมันเป็นเมาส์อย่างเงี้ย ทุกคน มันจะเป็นแบบ เออ มันถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์ของเราอะ คือบุ๋มบอกเลยว่าใช้เวลาปรับตัวไม่นานนะคะ แล้วก็ใช้ไปใช้มาคือสบายกว่าเมาส์ปกติมากๆด้วย อืม โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับอุปกรณ์ gaming จากทาง Nubwo นะคะทุกคนก็พวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดต่างๆที่บุ๋มรีวิวในคลิปนี้เนี่ยบุ๋มปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าด้านล่างแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปมาให้แล้วนะคะ ก็ถ้าหากใครสนใจตัวไหนก็สามารถจิ้มเข้าไปดูกันได้นะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย